เหรียญครุฑบาท17เหรียญครุฑบาท17รับซื้อเหรียญละ20 บาท เหรียญครุฑรับซื้อทุกเหรียญนะคะทุกครุฑทุกเหรียญที่เป็นครุฑเนี่ยค่ะเหรียญครุฑ มีครุฑอะไรอีกครุฑตรงครุฑเฉียงมีไหม ครุฑเก้าเหลี่ยม อันนี้ไม่สวย เหรียญครุฑรับซื้อทุกเหรียญครุฑบาท17รับซื้อเหรียญละ20 บาทครุฑเฉียงแท้รับซื้อครุฑเก้าเหลี่ยมค่ะครุฑเก้าเหลี่ยมแท้รับซื้อเหรียญละ30 บาทครุฑ10 บาท2สีรับซื้อ80 บาทครุฑตรง อันนี้ค่ะเรียกครุฑตรงครุฑตรงรับซื้อเหรียญละ20 บาทเท่ากับครุฑ1 บาทค่ะ รับซื้อทั้งหมดรับซื้อทุกครุฑรับไม่อั้นนะคะอันนี้เหรียญจังหวัดอะไรเนาะ มีเหรียญจังหวัดติดมาโอ้นครราชสีมาด้วยโอเคป้านาจะได้เก็บ พิมายด้วยนี่ค่ะป้านาจะได้เก็บโอเค เอ๊ะมาได้ยังไงเนี่ยเก็บก่อน ค่ะมาดูต่อว่ามีอะไรมาอีก เหรียญ1 บาทที่ระลึกโปรยข้าวเนี่ยค่ะ1 บาทที่ระลึกโปรยข้าวรับซื้อเหรียญละ20 บาทนะคะเหรียญ1 บาทที่ระลึก เหรียญใหญ่เหรียญเก่าเนี่ยค่ะจะมี เสด็จนิวัฒน์พระนครรับซื้อ20โปรยข้าว20 WHO 20 3 รอบ10 บาทค่ะ ถ้าเหรียญวาระทั่วๆไปก็รับซื้อเหรียญละ4 บาทนะคะแต่วาระพิเศษหายากอย่างที่ป้านาถบอกป้านาถก็ให้ราคาพิเศษไปค่ะมาดูต่อ เหรียญ5 บาทเรือหงส์พ.ศ. 2530รับซื้อเหรียญละ7 บาทค่ะเรือหงส์เขาจะมี2 พ.ศ. นะคะ2530และ2531ค่ะ2530รับซื้อ7 บาท2531รับ20 บาท เหรียญนี้จริงๆเขา เห็นที่เขาประกาศรับซื้อกัน2529แต่ป้านายังไม่เคยเจอเหรียญจริงนะคะมีบางคนออกมาพูดบอกว่าเหรียญไม่มีการผลิตไม่มีจริงอะนะคะ เหรียญนี้เหรียญ1 บาทโอ้ย1 บาทช่อฟ้ายาวค่ะเหรียญนี้500 บาทเลยนะคะรับซื้อเนี่ย1 บาทดูพศอย่างเดียวค่ะ2529ช่อฟ้ายาวช่อฟ้าอยู่ตรงนี้ค่ะ1 บาท2529ช่อฟ้ายาวรับซื้อเหรียญละ500 บาทเนี่ยค่ะเหรียญนี้นะคะรับ500 บาท1 บาท29ช่อฟ้ายาว 10 สตางค์หายากนะ2002 2493 10 สตางค์รับซื้อเหรียญละ20 บาท20 สตางค์2493 50 สตางค์ค่ะ50 สตางค์2493รับซื้อเหรียญละ20 บาท รับ20 บาทไม่ใช่20 สตางค์50 สตางค์5 ตังค์10 ตังค์โอ้มีครบนี่นะมาครบเลยค่ะราคารับซื้อนะ5 ตังค์15 บาท10 สตางค์20 บาท25 สตางค์20 บาท50 ตังค์รับซื้อ20 บาท ค่ะเหรียญทองเหลืองนะคะทองเหลืองพ.ศ. 2493ดูให้ดีนะคะเนี่ยเข้าคล้ายกันนะคะ2,500กับ2493 2,500ไม่มีราคาค่ะรับซื้อเหรียญละ1 บาทเท่านั้นเนี่ยค่ะอันนี้2,500นี่2493เห็นไหมเขาเงาผิดกันมากเลยเนาะเขาวับผิดกันเลย สตางค์ มาดูต่อค่ะมารีวิวกันต่อนะคะ รับซื้อ เหรียญครุฑ เก้าเหลี่ยม ค่ะเหรียญครุฑเก้าเหลี่ยมรับซื้อเหรียญละ30 บาท เหรียญ5 บาทเรือหงส์2530รับซื้อ7 บาท2531รับซื้อ20 บาทเหรียญ20 บาทที่ระลึกไม่รับซื้อแลกเท่าหน้าเหรียญเท่านั้นป้านาจะไปแลกคืนกรมนะคะฝากแลกได้นะคะไม่รับซื้อค่ะ30เหมือนกัน30รับซื้อ7 บาท โอ้เหรียญนี้น่าเก็บ เนี่ยค่ะ เหรียญที่มีอนาคตน่าเก็บ50 สตางค์2,500รับซื้อ1 บาท เหรียญครุฑ2517รับซื้อ20 บาท ครุฑตรงรับซื้อ20 บาท อันนี้เหรียญพศ พนารับซื้อเหรียญ10 บาทนะคะ10 บาทเลือกดูพศที่ป้านาถรับนะคะบางคนเขาขนมาขายให้ป้านาถนะคะเอามาหมดเลยเท่าที่มีนะคะเราบอกป้านาถว่าให้ป้านาถรับเหรียญไหนให้ป้านาถเลือกเอา <laughs> ป้านาถต้องบอกเขาว่าให้เอากลับไปก่อนเลือกเสร็จแล้วก็เอามาแล้วก็จดรายการไปให้ว่าที่รับซื้อน่ะมีอะไรบ้างค่ะ ก็เห็นใจอยู่เนาะคนอยากขายแต่ป้านาถด้วยเวลาค่ะป้านาถไม่มีเวลาที่จะมานั่งคัดให้เนาะป้านาถก็จดให้ไปว่ารับเหรียญไหนราคาเท่าไหร่ก็ให้ไปคัดมาเสร็จแล้วก็เอามาส่ง อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหมุนเวียน เหรียญหมุนเวียนป้านาก็จะรับซื้อ 31 41 42 43 34 อย่างที่บอกอะนะคะ อันนี้จะเป็นพศ 2541 มาเลย 2541 รับซื้อเหรียญละ 60 บาท เนี่ยค่ะ 2541 เหรียญละ 60 บาท 10 บาท 2541 ดูพศอย่างเดียวจริงๆค่ะนะคะ ไม่ต้องดูอะไรเลยดูเพียงพศ 2541 เนี่ย ดูแค่พศเลยเห็นไหมคะเนี่ยตรงนี้ 2541 เหรียญละ 60 บาท เมื่อก่อนเคยร้อยกว่าร้อยกว่าก็ลดลงมาเรื่อยๆ ตามกระแสความนิยมน่ะนะ 43 15 บาท 42 20 บาท 53 15 บาท 42 34 โอเค 2542 2542 2542 20 บาท 2534 20 บาท 2553 15 บาท 2543 15 บาท ค่ะ รับซื้อดูพศอย่างเดียวเลย ไม่ต้องดูอะไรดูพศจริงๆค่ะ ดูแค่เนี้ย ดูแค่พศ ของป้านานะคะ ดูแค่พศเลย บางคนถามมาบอกดูพศแล้วต้องดูตำหนิตรงไหนไหมอะไรตรงอะไร ไม่ต้องค่ะ เหรียญหมุนเวียนของป้านาคือพศนี่แหละค่ะคือเหรียญหมุนเวียนนะคะ สายป้านาคือสายเหรียญหมุนเวียนเหรียญพศค่ะ